สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้ลุงพงจะพา ท่านผู้ชมมาเที่ยวสระมรกตอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ครับวันนี้ไปกันเลยครับท่านผู้ชมสระมรกตครับ นี่ครับ เรามาถึงสระมรกตแล้วครับท่านผู้ชมครับหลังจากออกมาจาก เกาะกระดานจังหวัดตรังครับ สดมากระบี่เลยครับวันนี้ท่านผู้ชม สระมรกตมันจะสวยงามแค่ไหนครับไปดูกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ ระยะทางการเดิน ของเราก็ กว่าจะถึง ก็ใช้เวลาประมาณสัก ไม่เกิน1 ชั่วโมงครับท่านผู้ชม นี่ครับคือทางเดินไปสระมรกต รถเข้าไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เดินไปเรื่อย นี่ครับ ระยะทาง จากนี้ไปก็ต้อง3 กิโล ครับ แล้วเดี๋ยว ถึงจุดหมายแล้วมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ จากลุงพงษ์ครับ อย่างนี้ก็มีด้วยครับ